สบายดีแม่พี่น้องสู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวดำกันตอนนี้บ่าวดำฮอดเฮือนแล้วพี่น้องอยู่ลาวอยู่ลาว หนาวเลย โอ้บรรยากาศตากแดด อยู่กับแม่ พ่อให้นมงัวงัว แม่มันตายปะ อืม แม่มันตายหนาว งัวบ่าวดำเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮอดเฮือนเลยเด้อนี่เฮือนบ่าวดำพี่น้องเอ้ย หาเงินเท่าใดปีเฮือนยังบ่แล้วอีก สภาพเฮือน ตอนนี้เราก็นั่งตากแดด
หนาว
กับอีแม่
แหมท่านได้วีหัดผมหัดช่างให้เอามาใช้แหละ
นี่ แม่บ่าวดำเด้อพี่น้อง นี่พ่อ ให้นมงัว เฒ่าแล้ว
เอาเลยสี่สิบสี่สิบปลาย
มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะ งัวบ่าวดำจนตายเนาะบ่ได้ลูกมันน้อยๆนึงฮะ ไปตากกระบากกับมัน เฮาเลยซื้อนมมากินเนาะอีพ่อกำลังให้นมงัว นี่แม่นะพี่น้องแม่บ่าวดำ
ผมทางก็ได้วีมันก็เลยเอามาใช้แหละ
เฮาฮอดบ้านแล้วเนาะเฮาฮอดบ้านนี่พี่น้องเลยฮอด
ฮะ ฮะ
เพื่อสิได้มา
มันเบาน่ะ ตู้น้อยโห ตู้น้อย จับดู เด้ตู้ชั้นลุ่ม ตู้ชั้นลุ่มนาน
บรรยากาศพี่น้องแดดยามมื้อเช้าตากแดด
ทอด ของมาใช้อะไร
อันนี้อยู่บ้านนอกครับพี่น้องมีแต่ไก่แต่กา บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเอา หนาวลมก็ลมวูบๆ มันสิมาแต่ไก่ มาดำมาเลยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนี่ยพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกเขา หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ไหว อาบน้ำจะบ่ได้เนาะ จะ จะสิแข็งอาบน้ำเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อาบอาบตากลมลมอู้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  โอ้พี่น้องลมนะพวก บรรยากาศบ้านนอกเขาเป็นอันนี้นี่เฮือนบ่าวดำเลยพี่น้อง หาเงินแต่ละปีเฮือนยังบ่แล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้าบ่ดำออกมาตากแดดพี่น้องเอ้ยข้าวเช้ายังบ่ได้กินเนาะวุ่นวายเลยอยู่บ้านเฮา หนาว ถ่ายบรรยากาศนะพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่ดำฮอดบ้านฮอดลาวแล้ว แล้วก็รถถอกรถไถเสียงรถถอกรถไถ เสียงก็จะประกาศบุญบุญบ้านบ่ดำเด้อพี่น้อง บุญ กองข้าว นี่เฮือนของบ่ดำพี่น้อง เจ้าไก่ตีกัน หนาวแฮงพี่น้อง บ่ไหว เจ้าตีไก่ <laughs> เจ้าไก่ตีกัน ซ้อมไก่ซ้อมไก่อยู่บ้านเราเวียกงานบ่มีเอาไก่ตีกัน <laughs> บรรยากาศยามเช้าพี่น้องหนาวแฮงตากแดดเนาะ นี่แหละบ้านบ่าวดำพี่น้องเอ้ยอยู่ลาว ตากแดด หนาวแฮง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ชมไก่ ตีไก่พี่น้องไก่ตีก็จะเรียกไก่ตี แต่คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้อง บ่าวดำถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งตอนนี้บ่าวดำฮอดบ้านแล้วเนาะฮอดลาวแล้ว เดี๋ยว คลิปหน้าบ่าวดำสิถ่ายหยังให้เบิ่งอีก ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดำเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ่าวดำลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ่าวดำถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนี่บ่าวดำฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดเรือนแล้ว เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดำเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ่าวดำลาไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศหนาวแฮง